เมดอัลฟา
รักมากก็มันสวยนี่ มันทน อันนี้สุดๆครับ รักกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ คุณพ่อ แล้วก็มาถึง น้องเจนของผม ได้แล้วแกตาย
บ๊อบเบ้
เจนต้องเข้าใจพี่
ยามาฮ่าเมดอัลฟาคันโปรดของครอบครัว จะมีใครให้ผมคุณทั้งแข็งแรงและยืดหยุ่นได้เต็มที่ จนยับยั้งผมขาดได้ถึง 90%ครีมนวดผมแพนทีนมอยส์เจอร์ล็อก
ผมแข็งแรงด้วยแพนทีนอานุภาพผมสุขภาพดี
ไต้ต่อแต้มจันนี้ซินเจียอยู่ซินนี้หัวชัยอาอึมอาม่าอาป้าอากงอากิ่งพัฒาท้าดวลกับอาแอนอังคณา สูสีสูสีฝีมือพอกัน จันนี้ 11โมงครึ่งททบ 5 สนุกแน่ อ้อเจีย
หมี่ชิ้นตกคุณนายเป็นครัว ชอบไม่ต้องใช้ลูกชิ้นนี่ แต่ขอเป็นเส้นไวๆนะ ถึงจะเหนียวนุ่ม ก็คุณนายพันเหนียวนี่คะ
ไวๆเส้นหมี่อบแห้งนุ่มเหนียวมาเกือบ 30 ปี
นายพันครัวเหรอ อุ้ยขี้เหนียว กินทุเรียนยังไม่คายเปลือกเลย แต่เธอชอบเส้นหมี่ราดหน้าร้านฉัน ว่าเส้นเหนียวดี
ไวๆเส้นหมี่อบแห้งนุ่มเหนียวมาเกือบ 30 ปี
แม่พันครัวเนี่ยก็เป็นสะใภ้ที่ดี มีมังสวิรัตินี่เขาก็ทำให้เขาบอกว่าเส้นนุ่มเหนียว ก็เหมือนฉันหนังเหนียวตายยาก
ไวๆเส้นหมี่อบแห้งนุ่มเหนียวมาเกือบ 30 ปี
โลกนี้มีเราเพียงสองคน
เวลาเราหิวก็สองคน
จะกินคนเดียวก๋วยเตี๋ยวไก่
จะซื้อใคร
ก็ทำกัน
เติมคุณค่าให้อาหารด้วยน้ำมันถั่วเหลือง 100%ตรามรกตรับรองจะติดใจ
เขาเป็นคนมีรสชาติ เลือกที่เขาใสสะอาด ไม่ใช่ขาดไม่ได้ แต่ไม่ยอมขาด คนคนนี้
คนแบกกุ้ง ทุกหยอดได้รสทุกหยดสะอาด น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิกมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าร้านนั้นไม่มีเรือนะหนูนะ แล้วอิ่มจัมโบ้ทำไมไม่แวะร้านเราเนาะ
ป้า มาใช้เรือง่วนเชียงดีกว่ามั้ง
ถ้าเป็นเรือแห่งความอร่อยต้องง่วนเชียง
หอม รู้เลยว่ากะเพรา
ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีละค่ะ
หอม
ใหม่คนอซอสผัดสูตรผัดกะเพรา
หลากลีลา หลายรสชาติ แต่ความอร่อยจากหนึ่งเดียว เต้าเจี้ยวตราเด็กสมบูรณ์ ทุกครัวเรือนเชื่อถือมานาน
แม่เราทำไข่เจียวอันเท่านี้น่ะ ของเราอะอันเท่าบ้าน ไฮ เหมือนของแม่เราเลย ไม่เหมือนไฮของแม่เราทำให้ไส้กรอกหายไปเลย
พายรสชาติที่คุณปลื้ม
เมนูนี้รักเป็นคู่ สั่งหนึ่งทวิสเตอร์ไก่ทอดสูตรเด็ดในแผ่นทอที่ย่านุ่มกับอีกหนึ่งเป๊ปซี่ซูซ่าแรงมันชุดถูกแรง 59 บาท ได้ฟรีเฟรนช์ฟรายอีกหนึ่งสุดคุ้มไปเลย มาแรงถึง 29 กุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ
เป๊ปซี่ขอเชิญเที่ยวงานตรุษจีนนครสวรรค์ปี 2000 ชมขบวนแห่เจ้าแม่กวนอิมวิจิตรการตา ตื่นตากับมังกรมหึมาอันเลื่องชื่อ เที่ยวสนุกสะใจได้กุศล 28 มกราคม ถึง 9 กุมภาพันธ์นี้เป๊ปซี่รับประกันความสนุก
วิธีของคิวลีนคืนสมดุลให้หนังศีรษะชุ่มชื่น ไร้รังแค สุขภาพผมดีขึ้น ด้วยสูตร Beauty Balance ปลอดรังแคจากใน ผมนุ่มสวยจดนอก เชื่อได้เลยคิวลีน
จากผลการค้นคว้าล่าสุด ลุกสำหรับห้องน้ำ ลุกแยกอนุคราบได้เฉียบขาด แต่ไม่มีฤทธิ์เป็นกรด จึงสะอาดถูกอนามัยไร้คราบ
คราบสยบเมื่อพบลุก
ใหม่ลุก
มี20มาอย่างทศกัณฐ์ มีสัก20มือก็ดีหรอก
โถพ่อคะมีแค่2มือก็จัดการได้ค่ะ นี่ค่ะไลปอนเลมอนใหม่กลิ่นชามะนาว ไลปอนเลมอนใหม่เนี่ยนะมีทั้งมะนาวและชาล้างคราบมันได้สะอาดเกลี้ยง กลิ่นคาวไม่มีเหลือเลยเห็นไหมคะพ่อ
ไลปอนเลมอนกลิ่นชามะนาว สูตรอนามัยจากไลปอน
งั้นพ่อฝากของแม่อีกใบนะ
มิสทีน น้ำหอมท็อปคันทรี แป้งหอมท็อปคันทรี ลิปสติกพาราไดซ์แป้งมิสทีน Double Powder More Milky Lotion
ทั้งหมดนี้มูลค่าถึง 1,000 บาท ให้คุณฟรี เมื่อสมัครเป็นสาวมิสทีนเพียง 200 บาท ถ้าคุณโทรสมัครภายใน 24 ชั่วโมง รับกระเป๋าฟรีอีก 1 ใบ ถึง 31 มีนาคมนี้ โทร 9170000 มิสทีนมาแล้วค่ะ
ครีมย้อมผม Just Modern Fresh on Hair ให้คุณเปลี่ยนสีผมได้ดั่งใจ ด้วยวิธีง่ายๆ กับหลายเฉดสีเพื่อความทันสมัย ไม่ทำให้แห้งเสียแต่กลับนุ่มสลวย ครีมย้อมผม Just Modern Fresh on Hair
ทุกคนล้วนต้องการการปกป้องที่ยาวนานให้ครอบครัว ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยทั่วโลก จึงแนะนำสบู่ที่ปกป้องจากแบคทีเรียได้ยาวนาน เซฟการ์ดในโฉมใหม่ ได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยทั่วโลก และในไทย สมาคมเทคนิคการแพทย์ไทยยอมรับว่าเซฟการ์ดมีสารขจัดแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรีย ปกป้องครอบครัวจากเช้าจดเย็นด้วยเซฟการ์ด
เป็นเด็กแข็งแรงค่ะ แต่ก็มีบ้างที่ไม่สบาย วางใจค่ะ
ซาร่าพาราเซตามอล ลดไข้บรรเทาปวด ตัวยามารินคอตสหรัฐอเมริกา ซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็ก ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ ซาร่า
ยาดมท่านเจ้าคุณ ยาดมท่านเจ้าคุณ มีให้เลือก7สี ดมก็ได้ ทาก็ดี ยาดมท่านเจ้าคุณ ยาดมเจ้าตำรับสำหรับคุณ
นักธุรกิจเหนือชั้นใส่คาสัน